สวัสดีสภานักเรียนทุกคนที่ผมเรียกมาประชุมในวันนี้ เนื่องจากมีเรื่องร้องทุกข์จากกล่องร้องทุกข์สภานักเรียน เดี๋ยวให้ท่านรองสภานักเรียนเป็นคนชี้แจงในเรื่องนี้
มีเรื่องการบูลลี่ในโรงเรียน เรื่องทะเลาะวิวาท และเรื่องระเบียบวินัยในโรงเรียน ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยนะ
เราขอเพิ่มเรื่องการป้องกันยาเสพติดด้วยนะ
ก็ดีนะ นักเรียนเราจะได้มีภูมิคุ้มกันเรื่องยาเสพติด
เราเห็นด้วยนะ
พวกเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยการจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่า ABP Safe Zone
วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม เพื่อแก้ปัญหาภายในโรงเรียน และทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย การแก้ปัญหาการบูลลี่ สู่การทะเลาะวิวาท เสียงตามสาย การให้ความรู้เกี่ยวกับการบูลลี่
การบูลลี่คือพฤติกรรมการกลั่นแกล้ง
การเฝ้าระวังบริเวณที่อาจจะเกิดการบูลลี่ ทำความเข้าใจว่าการบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีจากการสอนของพระอาจารย์
พูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดบูลลี่ พูดว่าร้ายเพื่อน
นำคู่กรณีเมื่อพบการบูลลี่ รับการอบรมจากคุณครู
ดังนั้นตอนนี้เราเริ่มจากการเป็นผู้ที่ดีก่อน
การแก้ปัญหาระเบียบวินัย ตรวจสอบความเรียบร้อยของนักเรียนในตอนเช้า จัดแถวให้น้องๆ และตรวจสอบความเรียบร้อย การแก้ปัญหายาเสพติด ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งกำลังนิยมในวัยรุ่น ค้นหาการใช้ยาเสพติดตามจุดเสี่ยงในโรงเรียน จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต้านยาเสพติด เพื่อประชาสัมพันธ์ในชุมชน
หลังกิจกรรม ABP Safe Zone เรื่องการบูลลี่และทะเลาะวิวาทลดน้อยลง
นักเรียนมีระเบียบวินัยเพิ่มขึ้นด้วยนะ
เรื่องยาเสพติดโรงเรียนเราก็ไม่พบนะ
ผมต้องขอบคุณสมาชิกสภานักเรียนทุกคนที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ พวกเราต้องขับเคลื่อนกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่อง และนำไปบูรณาการกับกิจกรรมอื่นๆของโรงเรียนด้วย